สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ในส่วนของ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเก้า แม่ค้าจะมีในส่วนของไม้โบราณ ไม้มีชื่อ ไม้ด่าง ไม้ป้าย อยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วนำมาแบ่งปัน แม่ค้าจะทำการจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยจัดส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบโอน จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาให้ที่ ห้าสิบบาท ในส่วนของคุณลูกค้าที่สะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาให้ ที่ เจ็ดสิบบาท ทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะส่งให้ทั่วประเทศ ค่าจัดส่งจะคิดต่อหนึ่งรอบของการจัดส่ง ในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสาน คุณลูกค้าจะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน กรณีภาคใต้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาตั้งแต่ สองถึงห้า วัน เนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง ยังไงก็รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถาม ในส่วนของสถานะการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วนนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของไม้กระถางหกนิ้วที่เราได้ทำการ เลี้ยงนะคะ แล้วก็ตั้งฟอร์มเอาไว้ เนื่องจากว่า ลูกค้าบางท่านนะคะ บาง บางท่านบางส่วนก็อยากจะได้ในส่วนของไซส์ตั้งแม่เนาะ ไซส์ใหญ่นะคะ กรณีไม้กระถางห้ากระถางหก เป็นไซส์ที่ราคายังย่อมเยานะคะ ถ้ากระโดดไปถึงกระถางแปดกระถางสิบ ราคาจะ สูงขึ้นนะคะ อันนี้แม่ค้าจะยกให้ดู ถ้าเป็นกรณีหนุมานประสานกายนะคะ อยู่ในส่วนของกระถางหกนิ้วแบบนี้ต้นโตมากๆนะคะ ไซส์นี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละสามร้อยบาท กรณีถ้าเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ไซส์กระถางหกนิ้วเนาะต้นโตๆแบบนี้ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าก็จะให้ที่ราคากระถางละสามร้อยบาทค่ะ ในส่วนของหนุมานประสานกายนะคะ กระถางสี่นิ้ว ปลายสวยทุกใบ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของไก่เศรษฐี กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ให้ดูไซส์ ต้นโตล้นกระถางสีมากๆนะคะ ไก่เศรษฐีไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาท กรณีเปลี่ยนถ่ายขยับไซส์กระถาง อย่าลืมว่ารบกวนพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะ ค่อยทำการปรับเปลี่ยนไซส์หรือว่าขนาดกระถางช่วงนี้ หลายพื้นที่นะคะจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว ปริมาณน้ำที่ใช้นะคะขังบอนสียังไงก็ลดปริมาณน้ำลงนะคะอย่าให้มีมากเนาะเนื่องจากว่าช่วงกลางคืนนะคะน้ำก็อาจจะเย็นทำให้รากสะดุดรากเน่าเปื่อยได้นะคะ ลดลงให้เหลือปริมาณน้ำแค่นิดหน่อยพอนะคะ ไก่เศรษฐีให้กันที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นในส่วนของทรัพย์เจริญนะคะที่เราได้มีการ แบ่งจำหน่ายอยู่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดู ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดทรัพย์เจริญแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทลักษณะเป็นบอนใบกลมนะคะ ใบดกเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ไซส์นี้ฟอร์มนี้ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันทรัพย์เจริญหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของนพเก้านะคะนพเก้าสีมาครบครบ แบบนี้เลยสวยมากนะคะ เป็นไม้สวยอมตะไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของขุมทองนะคะเป็นบอนใบกลมกระดูกสีเขียวเข้มกัดสีกัดลายขึ้นมาเนี่ยสีชมพูเขาจะเด่นแล้วก็สวยมากๆนอกจากจะเป็นไม้ฟอร์มสวยเขายังชื่อดีอีกต่างหากนะคะมีชื่อว่าขุมทอง ไซส์นี้ฟอร์มนี้ อยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอินทรชิตหน้าทองนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ อินทรชิตหน้าทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของเศรษฐีริมนาคนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันเศรษฐีริมนาค แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอุสามณีนะคะ เริ่มจะกัดสีกัดลายมาแล้วสะดือแดงมาแล้วนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้อุสามณีแม่ค้าขอราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพระยาดำรงราชานุภาพนะคะลักษณะเป็นบอนป้ายสวยๆใบมันเงา ก้านใบแข็งแรงพระยาดำรงราชานุภาพผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันไซส์นี้แม่ค้าขอราคาที่ กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนางพญานะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันตอนนี้แม่ค้าเหลืออยู่น่าจะราวๆสิบกระถางนะคะ รุ่นใหม่ยังไม่ได้ทำการผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะก็ น่าจะผ่าก็หลังช่วงปีใหม่เนาะ น่าจะปลายปลายเดือนกุมภานะคะ จะเริ่มผ่าบอนสีกันอีกรอบนึง ก็ถือว่าเราทำสต็อกเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเริ่มงอกเราก็ทยอยปลูก ทยอยแบ่งจำหน่ายไปเรื่อยๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ คุ้มมากๆ ต้นโตมากๆ นางพญาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ เก้าสิบบาทจ้า กระถางนี้อยู่ในตับเรือพระที่นั่งนะคะ มีชื่อว่าเรือสุพรรณหงส์ กำลังเริ่มกัดสีกัดลาย ตอนนี้เหลือสองกระถางสุดท้ายนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ในส่วนของเรือสุพรรณหงส์แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ เก้าสิบบาทจ้า ในส่วนของสีเลิกงามนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด อันนี้เป็นหลอดใหม่นะคะ สีเลิกงามแม่ค้าขอราคาที่ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเทพเทวฤทธิ์นะคะ หน้าไม้สวยๆแบบนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพญามุจรินนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ในส่วนของพญามุจรินแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ บอนสีที่มีชื่อว่าวันจันทร์นะคะ เป็นบอนโทนสีเหลืองจุดแดง ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของศิลาเพชรนะคะ ใบมันเงาให้ดูโทนสี ศิลาเพชรไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเทพสายรุ้งนะคะ มีความด่างสวยๆแบบนี้ เทพสายรุ้งแม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรมณฑลเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ในกรณีเพชรมณฑลแม่ค้าจัดโปรให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าสีสมบูรณ์นะคะ เป็นบอนกาบเนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ สีสมบูรณ์ไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้า มาดูในส่วนของต้นนี้นะคะ ให้ดูทรงใบแล้วก็ให้ดูลวดลายอยู่ในกระถางสี่นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้เป็นเท้าคนทันนุราชนะคะ แม่ค้าขอราคาที่กระถางละเก้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนใบกลมนะคะ หนึ่งในตับเกจิอาจารย์ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กระถางสี่นิ้ว มีชื่อว่าหลวงปู่หิน ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของบอนกาบกัดสีกัดลายมาแล้วเขาจะสวยมากๆ มีชื่อว่าปักษาพนาวันนะคะ แม่ค้ามีแบ่งปักษาให้ที่สิบกระถางนะคะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ปักษาพนาวันแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละเก้าสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นไม้โทนเหลืองนะคะ มีจุดขาวกระจายทั่วใบ เส้นกระดูกจะออกเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ มีชื่อว่าเหลืองกาญจนานะคะ แม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เหลืองกาญจนาแม่ค้าขอราคาที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนใบกลมใบดกไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย มีชื่อว่านะคะทรัพย์เจริญ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันผ่าจากแม่เดียวกัน ในส่วนของทรัพย์เจริญแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นนะคะ ในส่วนของบอนโชว์กระดูกพื้นใบโตเต็มที่โตเต็มวัย สีจะสดแล้วก็เข้มมากๆ ไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง เป็นไม้ฟอร์มประกวดนะคะ มีชื่อว่าปราสาททอง ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้ปราสาททองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นพญาพิเภก เป็นหนึ่งในตระกูลยักษ์เนาะ เวลากัดสีกัดลายนะคะ พื้นใบก็จะกลายเป็นสีแดงสด สวยมากๆ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ให้หน่อให้กอเร็วมากๆ พญาพิเภกไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนายทองเหม็นนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้นายทองเหม็นแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมนเทียนทองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ให้ดูเฉดสี มนเทียนทองแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของขุนไกลนะคะ มีความป้ายสวยๆ ต้นโตล้นกระถางสีมากๆ กรณีไซส์โตๆแบบนี้สามารถเปลี่ยนถ่ายขยับไซส์ขนาดกระถาง อย่าลืมว่าจะต้องพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนทำการเปลี่ยนไซส์กระถางนะคะ ขุนไกลไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่ กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของดาริกานะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ดาริกาไซส์นี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของวิมานดินนะคะเป็นบอนฟอร์มพุ่มเตี้ย ใบดกใบหนา วิมานดิน ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ ม่านนางพิมพ์เนาะ ให้ดูหน้าไม้เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้ะ ก็จะมีนะคะอยู่ราวๆหนึ่งสองสามสี่ห้า หกประมาณหกเจ็ดกระถางนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเขาจะสวยมากๆค่ะประมาณนี้เลย กระถางนี้นะคะเป็นบอนทรงใบพัด ใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะจะเป็นบอนด่าง มีชื่อว่าตุลาการนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ตุลาการแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะให้ดูลายจุดเนาะให้ดูขนาดนะคะ ตุ๊กแกแม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะโทนสีส้ม ส้มเหลืองประมาณนี้เป็นลูกไม้ นะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะเป็นบอนใบกลมนะคะใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยเช่นกันมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ฉัตรทินกรแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะคะถ้ากรณีเพชรเมืองนนท์สายลุ้นเนี่ยแม่ค้าขออนุญาตถอดออกจากกระถางนะคะ เดี๋ยวยังไงห่อ ไปให้เนาะให้ที่ราคาต้นละสิบบาทนะคะไม่ได้ส่งทั้งกระถางนะคะ ต้นละสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นชายชนนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เนาะ อี พี นี้นะคะก็จะมีความ ป้ายให้ประมาณนี้ขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของหนุมานประสานกายนะคะสายลุ้นๆเนาะ ต้นโตมากๆหนุมานประสานกายสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยกรณีสามกระถางร้อยสามารถรวมกันได้ในหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ยังสามารถรวมกันกับลูกไม้เมล็ดของทางอัญญาบอนสีที่ทำการจำหน่ายในเรทราคาสามสิบห้าบาทค่าจะส่งคิดแบบเหมาๆต่อหนึ่งรอบของการจัดส่งนะคะ หนุมานประสานกายสายลุ้นสามสิบห้าบาทจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระไหลทองนะคะเป็นไม้โทนเหลืองเนาะ ไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ ใบสวยสีสวยมากๆกระไหลทองแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพันท้ายนรสิงห์นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ พันท้ายนรสิงห์ของทางอัญญาบอนสีลักษณะจะเป็นบอนใบกลมทรงรูปหัวใจนะคะ สวยๆแบบนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้พันท้ายนรสิงห์แม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้มีชื่อว่าแดนคูณทองเป็นไม้โทนเหลืองนะคะ ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด แดนคูณทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆแบบนี้ แม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้าในส่วนของกระถางนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองสายลุ้นนะคะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เบญจรงค์น้ำทองสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าให้ดูกระถางนี้นะคะ เป็นหนึ่งในตับวันมีชื่อว่าวันพฤหัสบดีฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงนะคะต้นโตมากล้นกระถางสี่นะคะ วันพฤหัสบดีไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ราคาที่ กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของชมพูทวีปนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆนะคะให้ดูไซส์เนาะ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ขนาดของลำต้น นะคะดูจากขนาดของลำต้นนี่น่าจะเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ชมพูทวีปไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่ กระถางละ แปดสิบบาทจ้า ในส่วนของไม้ล้างรากนะคะแม่ค้าก็ยังคงมีจำนวนอยู่ คุณลูกค้าที่สนใจไม้ล้างรากให้กันในราคาเบาๆนะคะก็สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ มณีจันทร์นะคะมณีจันทร์ ต้นโตมากรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นมณีจันทร์นะคะสายลุ้น หน้าไม้ประมาณนี้ก็จะเป็นต้นละสิบห้าบาท มุมนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะบางใหญ่ต้นละยี่สิบบาทเนาะ แม่ค้าให้ดูนะคะให้ดูลำต้น ลำต้นก็จะใหญ่มากๆนะคะบางใหญ่ อยู่ที่ต้นละยี่สิบบาท กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนางฟ้านะคะผ่ามาจากพรหมพิมานหรือว่ารัศมีเงิน กรณีที่ไม่ป้ายเราจะเรียกรวมกันว่านางฟ้า หน้าไม้ประมาณนี้ แม่ค้าให้ราคาที่กระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้เป็นชินบัญชรนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของชินบัญชร เริ่มกัดสีกัดลายแล้วนะคะแม่ค้าขอราคาที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของรัศมีเงินนะคะมีความป้ายเนาะรัศมีเงิน ไซส์นี้ฟอร์มนี้ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันแม่ค้าขอราคาที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนึ่งในตับนะคะเกจิอาจารย์เช่นกันเนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะให้ดูหน้าไม้มีชื่อว่าหลวงปู่ขาว เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเดี๋ยวยังไงแม่ค้าจะขึ้นต้นโตเต็มวัยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะต้นโตมาก หลวงปู่ขาวแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสองฝั่งโขงนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตล้นกระถางสี่มากๆสองฝั่งโขงแม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกระไหลทองนะคะเป็นไม้โทนสีเหลือง ให้ดูหน้าไม้นะคะมีความป้ายสวยๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้กระไหลทองแม่ค้าขอราคาที่ ให้ดูกันที่กระถางนี้นะคะ มีความด่างสวยมากๆด่างขาวด่างเหลืองนะคะใบดกใบหนาเนาะ มีต้นเดียวนะคะ ในส่วนของเสตามาลามาศ กระถางนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสนใจก็สามารถแจ้งมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นในส่วนของทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งไลน์คุณลูกค้าอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมกับทางอัญญาบอนสีเรามี Facebook นะคะอัญญาการ์เด้นหรือว่าจะเป็นในส่วนของแฟนเพจก็จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะได้อีกหนึ่งช่องทาง ให้ดูหน้าไม้นะคะเสตามาลามาศกระถางนี้แม่ค้าขอราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูตู้นี้นะคะตู้นี้จะเป็นในส่วนของริมขอบฟ้า ต้นโตมากแล้วริมขอบฟ้าเนี่ยแม่ค้ามีล้างรากให้นะคะ ถอดออกจากกระถางเนาะจัดส่งนะคะ แบบห่อแล้วก็คลุมถุงเอาไปให้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับได้เลี้ยงได้ดูแลเป็นริมขอบฟ้าแม่ค้าให้ที่ราคาต้นละสิบบาท มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของรัตนสิน ในส่วนของบางคลิป ราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้แล้วก็หน้าไม้ในแต่ละ รุ่นนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของรัตนสินแม่ค้าขอราคาที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวพาเที่ยวชมไม้นะคะ ก่อนการไปดูไม้แบ่งปันเนาะ โซนที่เห็นอยู่นะคะ จริงแล้วคือเขาโตเกินที่จะ สามารถส่งได้แล้ว อันนี้ เดี๋ยวยังไงทางอัญญาบอนสีจะเอาไปลงแปลงนะคะ ก็อาจจะต้อง มีจำหน่ายในส่วนของไซส์ตั้งแม่ต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างบางทีกรณีแหลมทอง เราไม่ได้จำหน่ายนะคะ เนื่องจากว่าบางทียุ่งยุ่งยุ่งกับภารกิจอย่างอื่นอยู่ ต้นไม้ก็จะโตไปเรื่อยนะคะ ถ้าโตเกินกว่าที่เราจะส่งได้แบบนี้ นะคะ เราก็จะทำการปลูก เป็นไซส์ตั้งแม่หรือที่เราจะย้ายสวนใหม่นะคะ เราก็จะลงแปลง ปลูกกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะ ต้นโตแล้วก็ น่าจะสร้างหัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงอัปเดต สวนใหม่บ้านสวนอัญญาบอนสี เราก็จะทำการพาเที่ยวชมแล้วก็อัปเดตให้ดูความคืบหน้าเรื่อยๆ มุมนี้ก็จะเป็นเกษตรศาสตร์นะคะ ให้ดูหน้าไม้ สังเกตได้เนาะให้ดูจากนะคะ ขนาดของใบนี่คือโตมากๆแล้ว เกษตรศาสตร์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นในส่วนของพญามนนะคะ เวลาอยู่รวมกันเป็นฟอร์มกอนี่เขาจะสวยมากๆ บางทีแม่ค้าจะพยายามถ่ายให้เห็นนะคะ เวลาอยู่หลายๆต้นเนาะพญามนแม่ค้ามีโปรให้อยู่ ค่ะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นนางพลิ้วให้ดู ลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ เริ่มบิดม้วนเกลียวมาแล้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้นางพลิ้วแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่ารุ่งสุรีนะคะ แม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาดต้นโตล้นกระถาง สีมากๆนะคะ ลุงสุรีแม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเท้าพันตานะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆ เท้าพันตาแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของปีกกินรีนะคะ แม่ค้าให้ดูเส้นสายลายกระดูก ต้นโตมากๆ ปีกกินรีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งมีชื่อว่าสีสมบูรณ์นะคะ โทนสีแล้วก็เส้นกระดูกเขาจะสวยมากๆ สีสมบูรณ์ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่ กระถางละหกสิบบาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นโทนสีชมพูหวานมากๆ กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ตัดกับขอบใบสีเขียวเข้มเช่นกัน มีชื่อว่ามงกุฎเพชร นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด มงกุฎเพชรแม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพญานาคราชนะคะเวลาปลูกเป็นฟอร์มกอเขาก็จะสวยมากๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับพญานาคราชแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหกสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ จะเป็นบอนโชกระดูก มีชื่อว่าขุนสุภานะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดให้ดูหน้าไม้ให้ดูเส้นกระดูกนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขุนสุภาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าตะเคียนทองนะคะลักษณะ ทรงใบจะประมาณนี้นะคะเวลาโตเต็มที่โตเต็มวัยเขาจะสีส้มทองนะคะ ตะเคียนทองแม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของฤาษีโกนธัญญะนะคะแม่ค้าให้ดูลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ฤาษีโกนธัญญะ แม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของธาตุบางแก้วนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้ว ธาตุบางแก้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะให้ดูความป้ายเนาะป้ายสวยทุกใบนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของนางรากสดเทวีแม่ค้าขอราคาที่กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นหนึ่งในตับลิงเนาะมีชื่อว่าหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะเป็นบอนใบกลมทรงถ้วยมีกาบเนาะ รากเดินดีทะลุก้นกระถางมีชื่อว่าอาจารย์จูอาจารย์จูแม่ค้าขอราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบดกใบหนานะคะมีชื่อว่าม่านชมพูยิ่งโต จะเป็นสีชมพูสวยมากๆไซส์นี้ฟอร์มนี้ม่านชมพูแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของดาวเหนือนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้ดาวเหนือแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเก้าทับนะคะแม่ค้ามีเก้าทับหน้าสวยๆมาแบ่งให้กันในราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ามีไลน์ก็สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะเลือกดูหน้าไม้ได้กรณีสะดวกทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมนะคะทักทายทักแชทมา ขอดูหน้าไม้ได้นะคะกรณีเก้าทับ หน้าไม้สวยๆ อี พี นี้แม่ค้าจัดโปรราคาพิเศษให้ที่ราคา กระถางละแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของอัญญาบอนสี อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเดินทางใกล้ๆก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย หน้าร้านของทางอัญญาบอนสีนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวในส่วนของสวนใหม่นะคะ บ้านสวนอัญญาบอนสีจะทำการอัปเดต แล้วก็แนะนำเส้นทางนะคะเผื่อบางครั้งบางทีคุณลูกค้าที่อยู่ใกล้หรือว่าวิ่งผ่านมาโซนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยากเข้าไปเที่ยวชมทักทาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะแวะเข้าไป เที่ยวชมได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้นะคะกำลังดำเนินการนะคะ ก็อาจจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ก็น่าจะราวๆหลังปีใหม่นะคะ ก็จะทำการ ย้ายจาก บริเวณนี้นะคะ เข้าไปที่สวน จะพยายามย้ายให้แล้วเสร็จก่อนปีใหม่นี้นะคะ ยังไงหลายท่านที่อยากเข้ามานะคะ ที่สวนอัญญาบอนสีก็โทรสอบถาม นัดวันกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า